สาวน้อยรออยู่นะคะ เป็นคณะเสียงสาวพิณถิ่นไทยดอยค่ะอาจารย์
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียงตบมือกับลูกหลานหน่อย
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีชัชวาลและคณะสารพันยะสาวเสียงพิณถิ่นไทยดอย บ้านห้วยเดือ ตำบลน้ำทูน อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย วันนี้จะมาขับร้องสารพันยะในบทกลชวนเที่ยวเมืองท่าลี่ ประพันธ์กรโดยหลวงปู่มุนีน้อย เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
ทาลีนี่แหละมีของดีนี่
แหละมีของดีให้ท่านได้ชม สุขสมกับงานประเพณีนั้นล้วนสุขีมีมากมายนั้นล้วนสุขีมีมากมาย ท่องเที่ยวงานเฮ ดอกไม้ไหว้พระเจ้าใหญ่ผู้เป็นหลักเมือง ลือเรื่องเรื่องลือไปไกล น้ำตกห้วยไข่น้ำใสสวยดีน้ำตกห้วยไข่น้ำใสสวยดี แก่งโตนผู้คนมากมีนี่สวยสดสีแก่งหินมากมาย ขอเชิญพวกท่านทั้งหลายไหว้พระเจ้าใหญ่ ที่วั ดโพนทองไหว้พระเจ้าใหญ่ที่วัดโพนทอง ท่องชมนาภาประวัติศาสตร์เที่ยวชมภาพว่าพุทธศาสนา ล่องลอยอยู่ในทาราชมนกชมปลาตัดคาไทยลาวชมนกชมปลาตัดคาไทยลาว หนุ่มสาวมาร้องสารพันสุขีทั่วกันในวันนี้ ประเพณี สร้างรักมีให้สุขสวัสดีนาทานเอ๋ยให้สุขสวัสดีนาทานเอ๋ย
การขับร้องสารพันยะคณะสาวเสียงพิณถิ่นไทยดอย ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
สวดสวดท่าลี่แล้วก็มีของดีแล้วก็มีของดีแล้วมาดูกันที่วัดซีแล้วก็มีโอ้มวนแท้วะ